ช้างเพศผู้ตัวหนึ่งอาละวาดทำร้ายควาญนะครับเพราะว่าเขาโมโหคือกำลังผสมพันธุ์กับตัวเมียอยู่
ครับ อืม
แล้วไปเหมือนโดนขัดจังหวะแล้วนอกจากทำร้ายควาญแล้วเนี่ยรถ2คันที่จอดอยู่ถูกกระทืบพังเละเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอคุณหมออยู่นะคะ แม่แม่ค่ะ ตอนนี้คือรอคุณหมออยู่นะคะค่ะพี่ควานก็คือไม่มีใครกล้าเข้าใกล้น้องเลยคือน้องอาละวาดหนักมากตอนนี้คือทุกคนก็ต้องถอยก่อนนะคะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูก่อนดูทำรถทุกคนน้องทำรถค่ะ อุ้ยมันวิ่งโอ้ยมันกดรถพังหมดแล้วนี่ แล้วอุ้ยรถพังหมด นี่ค่ะแม่แม่อันนี้ก็คือเป็นวิทยาทานช้างอาละวาดนะคะ ทุกคน
เอาจริงต้องระวัง
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
โอ้โฮ
เห็นแบบนี้เนี่ยแล้วเนี่ยเอาจริงหลายคนก็จะแบบ อยากเห็นน่ะใกล้ๆคืออยากรู้อยากเห็นหลายคนก็เป็นแบบนี้แหละเพียงแต่ว่า
อา ถ่ายคลิป
ดูสถานการณ์ด้วย
อันตรายนะ
ว่าเราควรเข้าไปอยู่ตรงนั้นไหม
ครับ
มันใช่เวลาที่เราควรจะไปดูไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับบางทีเราต้องแบบออกมาก่อนตั้งหลัก
อืม เอาตัวรอดก่อน
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าช้างอ่ะจริงๆก็คือว่าเขากำลังธรรมชาติของเขานะครับกำลังผสมพันธุ์กับตัวเมียแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับ มันมีคนน่ะเข้าไปขัดจังหวะเขาอะไรเงี้ยเขาก็หงุดหงิดอ่ะเป็นช้างอ่ะนะครับก็เลยเนี่ยอาการนี่เป็นแบบนี้ก็คือโอ้ยขวางแบบ มันกำลังเข้าได้เข้าเข็มอ่ะนี่คว่ำรถซะเลยนะครับแล้วช้าง2ตัวเนี่ยเจ้าเพชรอุทัยเนี่ยดุหน่อยนะครับคันเนี้ยที่กำลังกระทืบรถเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอคุณหมออยู่นะคะแม่แม่ค่ะตอนนี้คือรอคุณหมออยู่นะคะ
ชื่อว่าเพชรอุทัย นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียก็คือ
คือรอคุณหมออยู่นะคะพี่ควานก็คือไม่มีใครกล้าเข้าใกล้น้องเลยคือน้องอาละวาดหนักมากตอนนี้คือทุกคนก็ต้องถอยก่อน
ยืนดูว่าแบบอุ้ยตายแล้วแฟนฉันทำไมหงุดหงิดได้ขนาดนี้นะครับตัวเมียไม่ได้ทำอะไรนะครับทีนี้เจ้าเพชรอุทัยเนี่ยทำร้ายควานนะจนได้รับบาดเจ็บเห็นว่าปอดฉีกเลยนะครับแล้วก็อาละวาดต่อนะครับจนเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลช้างโครงการคชอาณาจักรของสุรินทร์มาช่วยยิงยาสลบ แต่ก็ไม่กล้ายิงเยอะจำได้ไหมหูพับอ่ะ
อืม จำได้ครับ
เนี่ยก็ยิงไปพอประมาณใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเพชรอุทัยก็เริ่มที่จะ อ่อนลงก็คือเริ่มซึมแล้วนะครับทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไป เขาเรียกอะไรเข้าไปคุมตัว
ครับ
นะครับไม่ให้เขาไปเดินไปมากกว่านี้นะครับทีนี้เจ้าเพชรอุทัยเนี่ยมันเป็นช้างหนุ่ม
อืม
มันมีแรงเยอะนะครับซึ่ง ตอนที่เข้าไป จัดการเนี่ยมันต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากครับ
พอคุณหมอมาถึงนะคะ คุณหมอก็ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ คุณหมอรีบวิ่งไปหาพลายเพชรอุทัยเลยที่คุณหมอวิ่งอยู่นั้นนะคะ
และ
ทุกคนค่ะ คุณหมอยังถือปืนด้วยนะปืนยาซึมนั่นเองนะคะ
นะ
คุณหมอนะคะ ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ระยะไกลนะคะ
แล้ว
ระยะประชิดกันเลยคุณหมอนะคะ
และ
ก็ได้จิ้มไปที่ก้นของพลายเพชรอุทัยแล้วนะคะว่าอาการในตอนนี้นะคะ
แต่
ก็คือน้องยังไม่สงบเลยนะคะ ทุกคนสักพักนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มสงบลงแล้วนะคะเขานะคะ ก็ได้ทิ้งงวงลงแล้วนะคะก็คืออาการที่เขาเริ่มซึมแล้วค่ะ
คะ
ทุกคนช่วยผูกสองขาหน้า ผูกสองขาหลัง การผูกสองขาหลังนะคะ ไม่ได้ทำให้เขาเคลื่อนตัวไม่ได้นะคะแต่จะเป็นการผูกในระยะที่เขาต้องเคลื่อนตัวให้ช้าลงแค่นั้นเองจากนี้นะคะคุณหมอก็จะให้คำแนะนำนะคะแก่พ่อของควานช้างที่ดูแลต่อจากนี้นะคะ
คะ ผูก
ทุกคนหลังจากนี้นะคะ
คน
ว่าควรงดอะไรบ้างอะไรที่ควรทำได้บ้างนะคะ
และ
ทีนี้กำนันบอกว่าคืออย่างนี้นะครับมีควานช้างก็คือควานช้างของเจ้าตัวเมียเนี่ย
ครับ อา
เขาก็อยากได้ตัวผู้มาผสมพันธุ์ใช่ไหม
อา
ก็เลยไปเอาเจ้าเพชรอุทัยเนี่ยมาผสมปรากฏระหว่างนั้นเนี่ยเจ้าของก็ไม่รู้ไปทำยังไงเนาะก็คือเหมือนกับว่าเร็วๆเร็วๆ
ครับ เออ
<laughs> ประมาณนี้ป่ะ
เร่งเหรอ
ไม่รู้เร่งยังไงคำว่าเร่งไม่เข้าใจเหมือนกันไปเร่งให้เขาแบบเร็วๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะช้างเขาก็ตัวช้างก็คือช้างอ่ะเขาก็อยู่กับตัวเมียเนี่ยเขาก็คงคิดว่าโอ้ยนี่หงุดหงิดจะมาทำอะไรเขาหรือเปล่าจะมาแยกตัวเมียหรือจะมาเร่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อา หวง
ก็เลยทำให้สุดท้ายเกิดอาการโมโห
ครับ
ฉุนขาดเลยครับ
เกิดจากความเครียดนะระหว่างผสมพันธุ์อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไปกวนอะไรเขาประมาณเนี้ย ทำให้เขาอยู่จังหวะที่จะผสมพันธุ์นะแล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาก็กวนจังหวะอะไรประมาณนี้เกิดความเครียดอะไรแบบแต่เขาจะเร่งมั่งอะไรมั่งประมาณนี้ก็
อ๋อคือเหมือนเร่งการผสมพันธุ์
ครับ ครับ
แล้วที่เห็นในภาพเนี่ยมันจะมีรถ SUV คันขาว
ครับ
คันหนึ่งนะฮะที่ถูกพลิกซะเหมือนกระดาษเลยนะ
เออ
ส่วนอีกคันหนึ่งก็คือรถกระบะคันเขียวคันนี้เจ้าของรถคุณณัฐพลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกกันว่านี่ช้างอาละวาดก็เลยขับเข้ามาดูแล้วเห็นว่ารถคันขาวเนี่ยเจ้าของเขากำลังเดือดร้อนเลยขับเข้ามาดูเพื่อจอดลงไปช่วย
อ๋อ
จังหวะพอจอดลงไปช่วยก็ไม่รู้ว่าช้างเจ้ากรรมเนี่ยมันหงุดหงิดอะไรก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายซัดคันขาวเสร็จปั๊บซัดกระบะผมไปด้วยแบบนี้ครับ
ผมมาก็เขานอนเจ็บอยู่ครับ
เออ
ผมจะเอารถกระบะมาขนเขาไปครับ
อืม
แต่พอดีช้างไล่มา
อืม
ก็เลยเอาขึ้นอีกคันหนึ่งไปรถผมมันตกข้างทางอยู่ไปไม่ได้ครับ
คือช้างพังรถพี่อ่ะ
พังรถครับ
คือใช้งางัดเลยเหรอ
ครับ
ตอนนั้นคนเจ็บสภาพเป็นไงบ้าง
โอ้หนักอยู่ครับ
อืมแล้วช้างอ่ะ
เจ็บหนัก ช้างก็ไล่มาแต่ช้างพอขึ้นรถเสร็จก็ไล่
วิ่งไล่รถพี่อ่ะ
ครับไล่คนเจ็บนะครับ
ที่บอกมาช่วยคนเจ็บก็คือควานช้างนะครับคือควานช้างเนี่ยเขาเอาช้างมาผสมพันธุ์กันนะครับซึ่งทางด้านของญาติของเจ้าของช้างเนี่ยหรือว่าเจ้าของก็คือคนเจ็บเนี่ยแหละครับยืนยันว่าที่หลายสื่อเนี่ยไปบอกว่าเร่งให้ตัวช้างเจ้ากรรมเนี่ยรีบผสมพันธุ์ให้เร่งเร่งรีบๆเนี่ยแล้วทำให้ช้างหงุดหงิดไม่เป็นความจริงครับ
ครับ อ๋อ
เขายืนยันว่าจากการสอบถามเจ้าของหรือควานช้างเนี่ยเขาบอกว่าจังหวะที่ให้ผสมพันธุ์กันอยู่นั้นเนี่ย หันหลังจะไปเอาของกินมาให้มันเพิ่ม
แล้ว
แล้วไม่รู้จังหวะไหนมันน่าจะกังวลว่าจะมายุ่งกับตัวเมียมันห่วงก็เลยหงุดหงิดขึ้นมาก็เรื่องของสัตว์แหละบางทีเราเดาใจมันไม่ได้จริงๆอยากขอความเห็นใจให้กับเจ้าของช้างกันด้วยบอกว่าอย่าต่อว่าควาญช้างที่เจ็บอยู่แล้วอีกเลยครับ
อ๋อ ส่งกำลังใจให้ขอให้อาการดีขึ้นเพราะตอนนี้ปอดฉีกสาหัสอยู่นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ